เกมนี้อาจารย์นกกระจิบหมากขาวนะครับเปิดในรูปของไม้โยงขวาอิทธิฤทธิ์เป็นขุนวังในนะครับขุนกลางกระดาน ส่วนคู่ต่อสู้ตั้งรับในรูปของไม้โยงขวาอิทธิฤทธิ์ เป็นขุนวังนอกนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กหนึ่งมาคอหนึ่ง ผูกเบี้ยตัวนี้ คู่ต่อสู้นำเรือยอมากดขุน อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่เป็นเบี้ยปีกอินทรี คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยในไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยสูงขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยยอสี่ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยไล่โคน คู่ต่อสู้ไม่อยากถอยโคนนะครับเพราะว่าโคนจะเสียหลัก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเบี้ยกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินโคนหงายรุก คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเบี้ย คู่ต่อสู้นำเรือมาแลก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกเรือ คู่ต่อสู้นำเรือไปกิน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกเบี้ยสูง คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้ ส่งม้าไปแลก อาจารย์นกกระจิบเห็นว่าเบี้ยตัวนี้ฟรีนะครับโดยยอมเสียเบี้ยชอสี่เลยอาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย คู่ต่อสู้นำม้ากินเบี้ยที่ชอสี่ อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไป คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนเปิด ให้เรือนะครับโจมตีโคน คู่ต่อสู้หลบโคนขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกโคน คู่ต่อสู้นำเม็ดลงมากิน อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลาง คู่ต่อสู้นำเม็ด ไปแลกกับเบี้ยคู่ของอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ดีที่สุดของคู่ต่อสู้ต้องหลบขุนลงมานะครับ แต่คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำขุนขึ้นไปที่จอหก ถูกอาจารย์นกกระจิบบุกโจมตีเป็นชุดนะครับผม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมารุกคู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินม้าพร้อมทั้งขู่เตรียมนำม้ารุกจน บังคับคู่ต่อสู้ต้องนำม้าถอยลงมาป้องกัน ยอมเสียม้าฟรีนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินม้า คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำม้ากินตัดเม็ดรุก คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ามาจับกินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาผูก คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่ฉอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้น คู่ต่อสู้นำเรือไปเกาะกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินเบี้ย คู่ต่อสู้กินเบี้ยริมรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้นำม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบปักโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้นำเรือลงไปที่กอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาที่จอหก เตรียมนำโคนรุกหนึ่งทีจนนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนบุกเข้ามาจับกินม้า คู่ต่อสู้หลบม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ตาขอเจ็ด ซึ่งจังหวะนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบหลบขุนผิด เกมจะพลิกเป็นอาจารย์นกกระจิบแพ้เลยนะครับ ถูกม้าคู่ต่อสู้มารุกเมื่อขุนหลบลงมา เรือคู่ต่อสู้มารุกจน ในเกมอาจารย์นกกระจิบหลบตานี้นะครับ แล้วคู่ต่อสู้แก้จากการถูกรุกจนไม่ได้ จึงยอมแพ้อาจารย์นกกระจิบไป เป็นอาจารย์นกกระจิบที่ชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดคม เกมนี้อาจารย์นกกระจิบเปิดในรูปของไม้โยงขวาอิทธิฤทธิ์คู่ต่อสู้เปิดในรูปของไม้โยงขวามาตรฐาน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นจอสอง คู่ต่อสู้นำเรือยอมากดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาที่คอหนึ่ง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยกอสามขึ้นมากอสี่ คู่ต่อสู้ขึ้นเป็นม้าเทียม อาจารย์นกกระจิบถอยขุนหลบจากตากด คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือคอมาจอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำเรือมายอแปด อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่เรียกว่าเบี้ยปีกอินทรี คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยบุกเข้ามา คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดกินเข้ามา คู่ต่อสู้นำเรือยอมาฉอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอสาม คู่ต่อสู้นำเรือกอมาจอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดขุน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยไปโจมตีโคน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำโคนแลกสองเบี้ย คู่ต่อสู้นำเบี้ยกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมาเป็นเบี้ยคู่กลาง คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยจอหกไปจอห้า อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ด ไปที่ชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเบี้ยกินเม็ดฟรี อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาที่ยอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ยอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย คู่ต่อสู้นำเรือจอมาชอแปด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาบุกไล่เม็ด คู่ต่อสู้นำเม็ดแลกกับเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินเข้ามา คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปคอห้า อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ตางอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือมาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกขึ้นมาที่จอห้า เตรียมมากินตัดโคนแล้วนำโคนมารุกนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือกินตัดม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ามากินเบี้ยหงาย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยคว่ำมาโจมตีม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาติดกินม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินตัดโคน พร้อมทั้งผูกโคนริมนะครับ คู่ต่อสู้นำม้ากินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำโคนรุกเข้ามา คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินม้ารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปผูกม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมารุกจนชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดคม